สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทดลองไลฟ์สดอยู่นะครับ วันนี้อยู่หน้าร้านสะดวกซักที่ผมมาทำที่ ข้างมน.พิษณุโลกนะครับ ร้านนี้ก็ตามวิดีโอที่ได้ ทำไว้ในช่องของผมนะครับ จะมี QR code แล้วก็ ซัก ฝาหน้าไฮเออร์3เครื่องอบฝาหน้าอะไรวะ อบ ซัก5อบ3นะครับ แล้วก็จะมีระบบ ชำระแบบ QR payment นะครับ อันนี้ลองไลฟ์สดดูนะ ใครมาดูย้อนหลัง ผมว่าดูสดอ่ะ ไม่น่าจะมีคนได้เห็นหรอก แต่ว่าใครมาดู ย้อนหลัง แต่ผมจะลองมอนิเตอร์เสียงตัวเองก่อน ลบ ได้ยินชัดไหมฮะหรอ ครับผม โอ้เสียงวีด ครับพี่ ครับ อ๋อ reset ครับพี่ reset สายคู่สีขาวสีดำไม่แน่ใจว่าเขาต่อมาจากโรงงานนะได้ต่อสายคู่นี้ไหม เดี๋ยวพี่รบกวนเข้าการตั้งค่าตามผมอีกทีครับ กดปุ่มเซตแช่ไว้ จนหน้าจอขึ้น P1 กดปุ่มดาว ให้มัน